บนเกาะไวฮิกินะคะ ก็มีกิจกรรมมากมายเลยที่ทำนะคะ อย่างเช่น ปั่นจักรยานชมไร่องุ่น หรือ Eco Sip Adventures นะคะ คือการห้อยตัวผ่านต้นองุ่นแล้วก็ต้นไม้ลงไปสู่พุ่มไม้พื้นเมืองเก่าแก่นะคะ เช่น ต้นเฟิร์นแล้วก็ลำธารธรรมชาติ ล้อมรอบไปด้วยนก ซึ่งมีความยาวกว่า 200 เมตรค่ะ
และกิจกรรมนะคะที่นิยมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Stand Up Paddle Boarding Waiheke นะคะก็เป็นแบบนี้ซึ่งก็จะขึ้นไปยืนอยู่บนบอร์ด แล้วก็จะมีไม้พายให้เราไปยืนทรงตัวอยู่ข้างบน แล้วก็พายพายพายไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งกีฬาแบบนี้เนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็สามารถออกกำลังกายได้ทุกส่วนด้วย firm
มันดูน่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะต้องคอยเกรงทรงตัว คือถ้าคลื่นมาทรงตัวไม่ดีคือตกน้ำเลยนะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทะเลที่นี่เรียบสวยแล้วก็สามารถเล่นได้ง่ายๆ เห็นทะเลแบบนี้ที่นี่เนี่ยนึกถึงแบบเสม็ดเหมือนกันเนาะ
อ๋อ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะเขาทำความสะอาดและพัฒนาเรียบร้อยแล้ว อ่าวพร้าวเนี่ยของเราสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ
หลังจากเกิดเหตุที่ทำให้ต้องมีการปิดพื้นที่อ่าวพร้าวเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2556 หลายคนยังสงสัยว่าธรรมชาติที่เคยสมบูรณ์ก่อนหน้านั้น ตอนนี้ยังมีความสมบูรณ์หลงเหลืออยู่ไหม หลายหน่วยงานทั้งเอกชนและรัฐบาลได้ต่างช่วยกันฟื้นฟูพื้นที่ จนถึงวันนี้นะคะ อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดได้กลับคืนสู่สภาวะปกติ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน มีหาดทรายที่สวยงาม น้ำทะเลที่ใสสะอาดและอาหารที่ปราศจากสารพิษค่ะ
ช่วง เมนูดาว
และตอนนี้นะคะเราอยู่บนร้านอาหารที่อยู่บนเขาที่มีชื่อว่า Mudbrick Vindyard Restaurant นะคะ ถือว่าเป็นร้านอาหารที่วิวสวยมากและขึ้นชื่อมากของที่นี่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ และสิ่งที่เราสั่งมาจานแรกนะคะของต้าเป็นปลาแซลมอนของพี่ย่าก็เป็น
Scallop
หอย
นะคะ เป็น scallop คือเป็นอันนี้แค่ appetizer นะคะ ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเป็ดกับอะไรนะ เมื่อกี้เขาบอก
quail ก็เป็นเหมือนแบบ ลูกนกอะไรอย่างงี้เขาก็มาผสมผสมกันแล้วก็มีซอสต่างๆนะคะ
ชิมเลยดีกว่า อาหารทะเลที่นี่จะสดมากอะ
ใช่
และอาหารที่นี่ก็จัดแบบสวยเนาะ
อื
ดูแล้วแบบเป็นแบบประดับมากอะ
ม
ก็เหมือนเป็ดแต่ไม่เป็ด100%ก็เขาบอกอยู่แล้วว่าเนาะส่วนผสมหลายอย่าง แล้วก็มีแบบ เกล็ดขนมปังข้างนอก
อืม พอทานที่ทั้งหมดที่เขาจัดมาให้แล้วพอแบบ ทานด้วยกันหมดเลยมันเป็นแบบ เค็มมันหวานเย็นแบบ มีหมดเลยอะมีแบบน้ำตาลเกล็ดๆอย่างนี้มาด้วยอะ อากาศที่นี่ดีมาก มีลมเย็นๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหนาวเกินไปเพราะมีแดดด้วยแต่ดูฝั่งนู้นดิ
ใช่ อืมมืดตึ๊บเลยอ่ะ
<laughs> ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าแบบสี่ฤดู
อืม
แต่งตัวให้ดีๆแล้วกันนะคะ ก็แต่ละวันตื่นมาก็คอยเช็คอากาศด้วย <laughs> เพราะว่าวันหนึ่งเปลี่ยนเยอะมาก
เมนูที่ธัญญาสั่งนะคะก็คือเมนู Kingfish ซึ่งเขาบอกว่าเป็นปลาที่ขึ้นชื่อมากของที่นี่นะคะ ราคาจานนี้เนี่ย47 เหรียญ
เขาบอกว่าใครมาที่นี่ควรจะสั่ง Kingfish ทานนะคะ แล้วก็จานที่จะทานเนี่ยนะคะ ก็เป็นแกะ ซึ่งก็ราคา 49 เหรียญค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับจูเลียและก็มาร์กนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นคนของการท่องเที่ยว Newzealand นะคะ ส่วนมากเนี่ยเป็นคนที่จะพาเราไปท่องเที่ยวที่ Newzealand ทั้งทริปเลย
ใช่ค่ะ
Hello, hi Julia and
Hello.
Hi, welcome to New Zealand.
Mark. <laughs> You say hi to our Thai fans.
Thank you.
Hi.
<laughs> So today is the Father's Day, the 5th of So
December.
in Thailand they celebrate the whole country for the king and
People actually come together and light up the candles and sing the song for the king. And it's going to be like that every year, and they have the fireworks and everything.
yep.
It's very pretty in Thailand.
Yeah, and we have some gifts to give to you to thank you. It's let you open it better. This is for you.
<laughs>
Thank you so much. Thank you.
You're welcome.
Handmade.
Definitely Thai silk.
Yeah, it's Thai silk.
<laughs>
Oh, it's got elephants.
Yep.
You always hear about people coming to Thailand and riding the elephant.
My favourite colour too, blue.
Mm-hmm.
Normally the Thai scarf are like all handmade in Thailand.
Awesome.
Oh, really?
Yeah.
Pretty.
Do you like it?
I love it. Love it.
Okay. <laughs> It's a bow.
Thank you so much.
It's nice and warm. If it's like 100% silk,
Oh, it is warm. Yeah.
it's going to be warm.
Beautiful.
Yeah, it's very cool. Thank you so much, and we hope you have an amazing time traveling around the North Island.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะ พบกับเราได้ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนเนาะ Goodbye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บาย สุขสันต์วันพ่อค่ะ